แจงทำงาน ประสบความสำเร็จหรืออย่างโน้นอ่ย่างนี้แต่มันมีช่วงที่มันพีคมากๆนะคะแล้วก็ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะประสบด้วยนะก็คือมีช่วงที่แจงตัดสินใจออกจาก
ใช ใช่ใช่
อาชีพปากแดง
อืม ปากแดง
ปากแดง
เริ่มทนไม่ไหวกับการทาลิปสติกสีแดง
อยู่บริษัท ปากแดงคืออยู่บริษัท
ค่ะ
จ้ะ
ออกมาทำอะไรครับออกมาขายลิปสติกหรือเปล่า ไม่ใช่
ค่ะ
ด้วยความแดงที่เกิดจากปากก็เอามาละเลงสี
อ๋อค่ะ
คือช่วงที่ออกมานั้น คือตัวเรารู้
ค่ะ
ว่าขณะที่เรา เป็นอยู่คือตอนนั้นน่ะมันไม่ใช่ตัวเรา
อ่า ค่ะ
เราทำด้วยภาระหน้าที่แล้วก็เพื่อตอบโจทย์เรื่องการเงิน
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งเป็นความรับผิดชอบของตัวเอง
ค่ะ
แต่มันถึงวันหนึ่งที่เรารู้สึกเต็มที่แล้วก็ภาระที่เราต้องรับผิดชอบมันเริ่มมันถูกปลดออกไปทีละปมสองปมไม่หมดนะตอนนั้นก็ไม่ได้หมดเลยทีเดียวแต่ว่าก็รู้สึกว่า
ค่ะ
เราเหนื่อยมากแล้ว กับการที่ต้อง ใส่หน้ากากใส่หมวกอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เหนื่อยกับการต้องหาสตางค์มากๆแล้วถามว่าสตางค์ที่หามาได้ก็ตัวเองเป็นคนที่ประหยัดไม่ได้ใช้จ่ายอะไรฟุ่มเฟือยเลยส่วนใหญ่ก็จะต้องไปทรีตให้กับระบบ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ระหว่างทางที่อยู่ช่วงปากแดกนั้นนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
ก็ตัวเองจะรู้ตัวว่า เป็นคนที่ชอบมานั่งทำอะไรอยู่ที่บ้านคนเดียว
อือฮึ
เวลาที่กลับมาจากออฟฟิศหรือยิ่งบางวันที่เราไปเจอลูกค้า
ค่ะ
ที่เขา ลูกค้าด็อกเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะงานของแจงจะต้องเจอกับผู้รู้หรือวิชาการตลอดเวลา
อ่า ค่ะ
ก็มันจะเหมือนกับเราเครียดมากอะค่ะ
ค่ะ
กลับมาบ้านก็ <coughs> มีห้องนึงเป็นห้องศิลปะคือเป็นการทำ
คือตอนช่วงนั้นยังไม่ป่าแต่เปิดอยู่
อย่าเปิดอยู่ยังไม่ปะ
ยังเปิดอยู่
<laughs> ยังเปิดเละเทะอยู่ก็คือ
ค่ะ
เขา แจงนี่จะหาข้อมูลเวลาเขาสอนปั้นดินญี่ปุ่นดินเยื่อกระดาษทำเรซินทำเปเปอร์มาเช่ลงรักปิดทองคือไปเรียนทุกอย่างเหมือนคนเป็นโรคจิต
อืม ค่ะ
ลงรักปิดทองนี่มันแปะหน้าผาก
ไม่ใช่อันนั้นลงร้านหน้าทองไม่
อ๋อ เฮ้ยผมนึกว่าอันนั้นเขาเรียกลงรักปิดทอง
คนละเรื่อง มุกป่ะหรือไม่รู้จริง
ไม่รู้จริงๆผมบอกคุณผู้ชมนะครับว่าผม
ผมไม่รู้จริงๆไม่ได้ทุกเรื่อง
โง่เป็นบางเรื่อง
อ่ะต่ออ่ะ
ผมกำลังแบบได้อารมณ์เลยว่าขัดทำไมเนี่ย
ไม่ได้ ลง
นั่งทำปลาหมึกต่อไป
นั่งต่อไปนะ <laughs> ก็ หลังจากที่ชอบที่จะเรียนนู่นเรียนนี่แล้วเขาเอากลับมาทำที่บ้านเนี่ยมันก็เป็นความสุขเป็นการทรีตเราจากออฟฟิศที่เราต้องเครียดๆเวลากลับมาก็
ค่ะ ค่ะ อืม
<coughs> ปั้นดินกระดาษได้เป็นชิ้นๆเลยนะคะ
ค่ะ อืม
ปั้นเวลาปั้นเสร็จเราก็จะเอาไปมอบให้คนนู้นคนนี้นายบ้างเพื่อนบ้างอะไรบ้างแต่ทุกครั้งที่ได้ทำเรารู้สึกเรามีความสุขแล้วก็เราจะเอาเรื่องที่ออฟฟิศเนี่ยทิ้งไปโดยแบบไม่เหลือเยื่อใยเลย
ค่ะ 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 อืม
เวลาที่เราเข้าห้องศิลปะปุ๊บเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะมีความสุขแล้วก็อยู่กับเขาจน
ค่ะ ค่ะ
รู้ตัวอีกทีตอนมันง่วง
ค่ะ
แล้วก็เราก็ต้องหยุดเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องทำงานตอนเช้าก็ต้องกลับขึ้นไปนอนแต่ในห้องนั้นคือเราสร้างสรรค์อะไรที่มันหลากหลายมากแล้วก็พบความจริงข้อหนึ่งว่า
ค่ะ
<coughs> ความสุขของเราอันนึงเนี่ยคือการได้อยู่คนเดียวทำอะไรก็ได้ที่ฉันทำออกมาของฉันคนเดียวอย่ามายุ่งกับฉันนะฉันทำออกมาแล้วฉันตั้งไว้แล้วมันเป็นความภาคภูมิใจว่านี่เป็นฝีมือของเราล้วนๆกับเวลาที่เราอยู่ในระบบเราต้องเจอกับคน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เป็น10คนเป็น100คนยิ่งถ้าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นกระบวนการเป็นระบบที่กว่าจะจบหนึ่งชิ้นงานเนี่ย
ยิ่งเจอคนเยอะๆแล้วปวด
มันวุ่นวาย
มันวุ่นวายค่ะ
หัวรู้สึกปวดหัวไหมคะเหมือนกับมันต้องใช้พลังงานมาก
ก็เลยมาทำอาชีพขายปลาหมึกแทน
ไป
ทำไมต้องฝึกแทนด้วยนี้
อ่ะค่าปลาหมึกครับปลาหมึก
ไม่ใช่ งานปั้น
พอใส่มาเสร็จปุ๊บออกมาเป็นแบบนี้ครับที่ผมนั่งทำอยู่
โอ้เหมือนปลาหมึก
ปลาหมึก
จริงๆเขาเมื่อกี้เขาตั้งใจมากจริงนี่ยังไม่จบเรื่องก่อนเข้าปลาหมึกเนี่ยไม่ใช่ก่อนเข้าเรื่องปั้น
นี่ ผมพาออกนอกเรื่องตลอดเลย
แล้ว
เนื้อเรื่องมันเหมือนรันทดมากนะ
เรื่องมันรันทดเลยที่มาขายปลาหมึกได้ยังไง
แต่เราเล่าแบบหัวเราะ
เรา จริงๆเขารันทดนะเขากำลังรันทดอยู่
ใช่
ใช่ป่ะ
ไม่คือคนเรามันจะมีการผ่อนคลายแปลกๆนี่คือเขาเครียด นี่คือเขาเครียดอยู่
คือชีวิตผมก็รันทดเหมือนกัน นี่ผมแบบนอนดึกมาหลายวันเพราะว่าผมจะไม่จบเอา
อ่ะขอแสดงความยินดีนะจบแล้วนะ
จบแล้วครับ
จบเลยค่ะ
จบแล้วค่ะ
จบแล้วครับเพิ่งจบเมื่อวาน
ดีด้วย อ่ะต่อค่ะเรื่องของแขกรับเชิญต่อ
วันนี้เลยทำปลาหมึกได้
แต่มาฝึกได้
เอาเข้าเรื่องต่อ
อ่ะเข้าเรื่องต่อแล้วยังไงต่อคะแล้วหลังจากนั้นนี่คือช่วงนั้นเนี่ยเริ่มที่จะเข้ามาสนใจศิลปะอย่างจริงๆจังๆค่ะ
ค่ะมันเริ่มจากเป็นงานอดิเรกของเราก่อนงานอดิเรกที่เว้นว่างจากการทำงานนะคะก็
อืม ค่ะ
พอเราได้ทำไปเรื่อยๆเราก็รู้ว่าอันนี้มันคือความสุขของเรา
อืม
แต่ก็ยังตอนนั้นก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรรู้เพียงแค่ว่าการที่เราได้นั่งทำอะไรสักอย่างที่มันเป็นชิ้นงานซึ่งเกิดจากเราคนเดียว
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
มันเป็นความสุขเมื่อชิ้นงานเสร็จเราภาคภูมิใจ
อือฮึ
นะคะ
อ่า
จะรู้แค่นั้นแต่ยังไม่รู้ว่า
ค่ะ
แก่นของมันหรือความหมายเท่ากับว่าคืออะไรไม่รู้รู้แต่ว่ากระบวนการหรือวิธีการทำอย่างเงี้ยเนี่ยแหละฉันชอบ
คืออะไร คืออะไร ค่ะ
ฉันมีความสุขเหลือเกินฉันก็เป็นการเติมพลังพรุ่งนี้ฉันไปเจอกับใครก็อีกเรื่องนึง
อืม
แต่วันนี้ฉันได้ทำ ปั้นกระดาษอะไรฉันก็จะมีความสุข
ค่ะ
จนวันหนึ่งไปเจอสลาเพชรวิริยะ
อืม
ค่ะก็แกเป็นช่างแกะช้าง
ค่ะ
ก็จะเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในแวดวงการแกะไม้แล้วก็แกเป็นปราชญ์สำหรับแจงนะคะเป็นครูเป็นผู้ให้เป็นผู้
ค่ะ
เหมือนกับเขาชี้ทางสว่างให้เราเห็นโดย
ค่ะ
ไม่ต้องพูด
ค่ะ
วันนั้นที่ได้เจอกับแกก็ เหมือนกับเราได้เห็นช่องทางว่าถ้าเราชอบอย่างเนี้ย เราเห็นต้นแบบอะค่ะ
ค่ะ
ในวันนั้นก็เอ่ยปากเรียนขอเรียนกับแกเรียนแกะไม้กับแกแกก็ถ้ามีเวลาและโอกาสก็เธอมาเรียนได้เลย
อืม
หลังจาก <coughs> วันนั้นก็ทำให้ตัวเองได้ เข้าไปคลุกคลีกับแวดวงของสลา
ค่ะ
มากขึ้นนะคะในทำกิจกรรมร่วมกับสลาได้ไปอยู่บ้านครูตอนนั้นอยู่แค่เสาร์อาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
วันธรรมดายังอยู่กรุงเทพอยู่
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ก็ไปเรียนแกะไม้กับแกอยู่1 ปี
ค่ะ
1 ปีได้ชิ้นงาน1ชิ้น1 ชิ้นเท่านั้น
อืม
และชิ้นนั้นก็อยู่ที่บ้านครูจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะแต่วิชาแรกที่ได้เรียนเนี่ย
ค่ะ จำได้ไหม ชิ้นแรกนี่ทำอะไรคะ
อะไรนะคะ
ชิ้นแรกนี่ที่ทำอะค่ะ
<coughs> แกะไม้เลยค่ะ
อืม
แกะแต่เป็นแผ่นครูเองก็คิดแทนว่าเราเป็นผู้หญิงปกติจะไม่ค่อยมีผู้หญิงไปนั่งเรียนกับแกแกก็คิดว่าเราจะใช้วัสดุอะไรที่มัน
ค่ะ ค่ะ
soft อารมณ์ไม่ทำให้จังรู้สึกว่ามันหนักจนท้อก็ใช้แผ่นไม้กระดานนี่แหละค่ะมาล่างแล้วก็แกะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนเรียนนี่คือต้องเรียนแกะช้างเป็นชิ้นๆจริงๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้ววิชาแรกที่เรียนกับครูจำได้เลย2 วันในการไปนั่งเรียนครั้งแรกฝนสิวอย่างเดียว
ค่ะ
แกสอนอะไรเยอะกว่าที่คนทั่วไปจะมาบรรยายแล้วแกก็จะไม่พูดอะไรมากแกจะสอนด้วยวิธีคิดวิธีอยู่ของแกค่ะ
เรียก อืม ค่ะ เพียงแต่ว่าคุณแจงก็จะซึมซับ
ซึมซับ
เอาสิ่งที่แกมอบให้บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นคำพูดแต่เป็นสิ่งที่เราสังเกต
จ้ะ จ้ะ
ถูกไหมคะว่าท่านสอนอะไรเราบ้าง
อืม
อืมค่ะก็เลยออกมาเป็น ลักษณะนี้
อันนี้กว่าจะเป็นตัวตนก็ใช้เวลาหลังจากนั้นอีกหลายปีค่ะเพราะช่วงที่เริ่มทำงานศิลปะเริ่มเจอครูได้ผูกพันอยู่ในสายวิชาช่างสลาเนี่ยก็
ค่ะ
ประมาณ2 ปีกับการมีความสุขนะเรียกว่ามีความสุขมากๆกับการได้ค้นพบได้เจอเพื่อนๆศิลปินได้เจอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่มันมีความทุกข์อย่างหนึ่งคือ <coughs> ไม่มีรายได้เข้าเลย
อืม
อืม
ไม่มีตังเข้าสักบาทเลย
ค่ะ
<laughs> แล้วขายงานตัวเองไม่เคยได้เลยประมาณ2 ปีอะค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนั้นนี่ เอาแรงเอากำลังใจแล้วเอากำลังทรัพย์เนี่ยจากไหนคะ
ตอนนั้นก็จะมีทุนรอนที่เก็บไว้เดิมอยู่บ้างนะแต่ว่าเวลาที่มันท้อๆมากๆเราก็จะคิดถึงยอดอะ
อืม อืม
คิดถึงตอนที่มันมีความสุข
อืม
นึกถึงภาพตอนที่เรา
อืม
ได้ตังค์เยอะแต่บาง เราก็ต้องแบกต้องถือแล้วจะคอยถอยออกมามองตัวเอง
อืม
จะรู้ตัวเองเลยว่า เวลาที่เราอยู่ในสิ่งที่เราไม่ใช่ไม่ชอบเนี่ยปัญหานิดนึงเนี่ย เรามองมันเป็น
มอง
มัน
เรื่องใหญ่
มันใหญ่มันขยายได้
ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ง่าย
แต่ไอ้2 ปีที่เราไม่มีสตังค์เราขายงานไม่ได้อุ้ยปัญหามันใหญ่ใหญ่แต่ทำไมเรามองมัน
ค่ะ คิดนิดเดียว
เรามองมันเหลือแค่นี้เองแล้วเราพร้อมที่จะสู้จะลุยกับเขาเพราะว่าเราได้เลือกแล้ว
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
และกว่าที่ ไอ้สติกับจินตนาการมันจะสรุปว่าเธอต้องทำเธอชอบสิ่งนี้เธอต้องเดินอย่างนี้ต่อไปกว่าจะหลุดออกมาเพราะคนบางคนยังไม่รู้ตัวยังเดินอยู่ในสายที่ตัวเองยังหลงอยู่ก็มี
ค่ะ ใช่ไม่คิดว่าจริงๆแล้วว่ายังไม่รู้จิตใจตัวเองว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการอะไรและชอบอะไร
จ้ะ ค่ะ
ค่ะเพราะว่าถ้าเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบเนี่ยเราก็จะมีความสุขถูกไหมคะ
อือหืออือหือ
แล้วอะไรที่เป็นลายเซ็นของคุณจะพูดบอกว่าแต่ละงานเนี่ยมันจะมีลายเซ็นของตัวเองอะไรคือลายเซ็นของแจนนะ
อืม ลายเซ็นที่แจงพูดถึงเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงการเอาปากกามาเซ็นตรงนี้
มาเซ็นอ่ะ
มันเป็นเขาเรียกอะไรอะภาษาทางศิลปะเขาจะเรียกว่าความเป็นอัตลักษณ์
อืม
อัตลักษณ์มันมากกว่าเอกลักษณ์
ค่ะ
อัตลักษณ์คือมันถ่ายทอดทุกอย่างเข้าไปในนั้น ตั้งแต่ลักษณะการทำงานลายเส้นการให้สีหรือจริตในวิธีคิดไอ้ตรงเนี้ยที่เป็นส่วนที่ลึกกว่าลึกกว่าวิธีทำงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ